เรื่องต่อไปแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นการตรวจตัวเองขั้นื่ต้น
พอดีเม อวานนี้ผมได้ประชุมกับ เมื่อวันพุธนะ กับกรรมการของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ
ท่านได้เตรียมการที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางมากเลย โดยเฉพาะเรื่องของการให้เงินใช้เป็นรายเดือน
อืม
ในผู้สูงอายุผู้พิการอะไรต่างๆรัฐบาลกำลังทำอยู่นะแล้วยังมีเรื่องสวัสดิการเยอะแยะเลยวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นคุณนายกองตรีดร.ธนกฤต จิตอารีรัตน์นะคะท่านเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะคะตอนนี้อยู่ในสายซูมกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดร.ธนกิจจิตอารีรัตน์นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีท่านสมศักดิ์เทพสุทินที่ทำเรื่องร้องเรียน1111นะฮะวันนี้จะมาช่วยเราไขข้อสงสัยหลายข้อเลยครับ
11 ค่ะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือปัจจุบันเราก็มีในส่วนของนโยบายที่มาดูแลกลุ่มเปราะบางต่างๆอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นนโยบายของ ทางภาครัฐนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินท่านก็ได้มอบหมายภารกิจนี้ให้กับท่านสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่ดูแล กำกับดูแลในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับดังนั้นเนี่ยที่ผ่านมาท่านก็ได้มีการประชุม นโยบายเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มเปราะบางทั้งหลายที่ทางรายการมีความสนใจนะครับก็ เราก็ได้พยายามที่จะครอบคลุมนะครับวันนี้เนี่ยมีเรื่องประเด็นหลายเรื่องเลยครับที่จะพูดถึงเรื่องของทั้งสุขภาพด้วยกลุ่มเปราะบางที่ท่านอาจารย์หมอกับทางท่านคุณนุชใช่ไหมครับโทษนะครับ
คุณนุ่นครับคุณนุ่นครับ
นุ่นค่ะ
คุณนุ่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณนุ่นนะครับก็ ก่อนอื่นขออนุญาตทักทายพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เข้ามาร่วมชมรายการของทาง NBT ในช่องนี้ด้วยนะครับก็กราบสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็
เรื่องที่ร้องเรียนของกลุ่มเปราะบางนี่มีมาถึงทาง ศูนย์ร้องรับเรื่องร้องเรียน1111ของสำนักนายกอะไรบ้างไหมครับมีไหมครับกลุ่มเปราะบางครับ
กลุ่มเปราะบางก็มีครับเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการต่างๆที่ทางกลุ่มเปราะบางเหล่านี้เนี่ยจะได้รับเพิ่มเติมจากภาครัฐเนี่ยก็มีหลายประเด็นครับแต่ประเด็นที่มี โดยรวมก็เช่น เกี่ยวกับเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับอันนี้ที่กลุ่มเปราะบางเนี่ยมีการร้องขอมาที่ยังหน่วยงานของรัฐนะครับแล้วก็ ท่านสมศักดิ์ก็ได้กรุณาแจ้งไปในเรื่องของการดูแลสวัสดิการทั้งหลายเนี่ยที่เกี่ยวกับกลุ่มเปราะบางตรงนี้เนี่ยให้ครอบคลุมให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าท่านอาจารย์หมอพรเทพจะจำได้ว่า เมื่ออดีตเนี่ยเราเคยมีเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการเรื่อง เบี้ยผู้สูงวัย
เบี้ยยังชีพ ผู้สูงวัยครับ
ค่ะ
ทั้งหลายเนี่ยแต่ก่อนนู้นอาจจะมีข้อจำกัดว่าให้เฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้ยากไร้ตอนนี้เนี่ยเราคิดว่า ถ้าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเลยเนี่ยความเสมอภาคย่อมเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนหรือใครแล้วก็ตามเนี่ยเราให้หมดแล้วล่ะครับตอนนี้ครับเพราะว่าอะไรครับก็เพราะว่า
ครับใช่ครับ
เรื่องของ สิทธิความเสมอภาคเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญแต่ส่วนที่ คนที่มีสตางค์นะครับหรือว่าคนที่ มีรายได้มากมากแล้วเนี่ยนะครับท่านจะไม่รับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาละครับก็สามารถทำได้แต่ว่าเราก็อยากจะให้เกิดความเท่าเทียมละครับจะได้ไม่มีประเด็นในเรื่องของการ ต่อว่าติฉินกันเรื่องว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มนี้ได้กลุ่มนี้ไม่ได้เอาใจเฉพาะ คนบางกลุ่มหรือไม่อย่างไรก็เราจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความเสมอภาคเกิดขึ้นครับอาจารย์ครับ
ครับครับเรื่องนี้นี่ต้องเรียนทุกท่านในทราบรวมทั้งท่านธนกิจนะฮะพอดีวันก่อนวันพุธเนี่ยที่ผ่านมาเราประชุมเรื่อง ผู้สูงอายุนะฮะกรรมการผู้
ครับ
สูงอายุที่ท่านสมศักดิ์เป็นประธานแล้วก็โดยกระทรวงพม.ก็ได้เสนอ เรื่องที่จะนำเข้าครม.เป็นมตินะฮะก็คือเรื่องการดูแลสวัสดิการรายเดือนให้กับผู้สูงอายุซึ่งแต่เดิมนี่ตั้งแต่600 700 800 900 600 700 800นะตามอายุขัยตั้งแต่อายุ60
ค่ะ
70 80 90เป็นขั้นบันไดเมื่อวันก่อนนี้ก็เป็นข่าวดีว่าที่ประชุมกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยได้มีมติว่าจะเสนอให้ทุกคนได้เท่ากันหมดคือ
แบบขั้นบันได ค่ะ
1,000 บาทนะอันนี้ก็ต้องเข้าครม.ก็เรารอรับฟังเรื่องนี้ที่เข้าครม.ต่อไปตอนนี้ท่านสมศักดิ์กับท่านเป็นประธานท่านก็บอกว่าโอ้จะมีแค่กี่คนอายุ90เนี่ยเดี๋ยวท่านให้ขอ90เป็น
อืม
2,000 บาทเลยโอ้นี้ผมอยากจะอยู่ถึง90 ปีนะ <laughs> ผมก็ดีใจนะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทางกรรมการทุกกระทรวงที่มาร่วมประชุมด้วยเห็นด้วยกันเป็นเอกฉันท์ว่า
ค่ะ
ต่อไปนี้จะไม่มีบันไดแล้วนะเราก็จะให้เท่ากันหมด 1,000 บาทแล้วก็คนที่
อืม
บันไดขั้นเดียว
90ปี บันไดขั้นเดียวอย่างที่ท่านธนกิจได้พูดนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คงจะต้องคอยติดตามต่อไปครับอันนี้คุณธนกิจนอกจากนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การดูแลอย่างทั่วถึงเรื่องผู้พิการแล้วก็นโยบายสร้างความเข้มแข็งในระยะยาวเนี่ยรัฐบาลท่านมีแนวทางที่จะแนวโน้มจะทำยังไงบ้างครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับผมก็ได้พูดคุยกับท่านปลัดโอภาสการกวินพลนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องหลักประกันสุขภาพเนี่ยนะครับเรานอกจากคนที่อยู่ ในส่วนที่ภาครัฐดูแลเป็นพลเมืองของคนไทยบุคคลต่างด้าวนะครับเราก็มีอย่างบางคนไม่มีสัญชาติเนี่ยเรายังให้โอกาสเลยครับในเรื่องของการ ขึ้น ขึ้นใช้บริการในส่วนของโรงพยาบาลชุมชนโดยรัฐบาลเนี่ยนะครับท่านนายกก็มีงบกลางเนี่ยวางไว้ให้อยู่50 ล้านในการที่จะดูแลบุคคลเหล่านี้ด้วยดังนั้นเนี่ยต้องถามว่าทั้งกลุ่มเปราะบางทั้งหลายเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยครอบคลุมหรือยังปัจจุบันนี้ครอบคลุมในทุกส่วนแล้วครับถ้าเกิดว่าตรงไหนเนี่ยนะครับยังมีข้อขัดข้องหรือว่ายังไม่แน่ใจนะครับก็สามารถที่จะปรึกษามาได้ที่14ตัวหรือเข้ามาใน Facebook ของอาจารย์หมอพรเทพก็ได้ครับหรือมาที่ผมก็ได้นะครับหรือทางรายการก็ได้นะครับเราก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำดังนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าเราดูแลทุกกลุ่มแล้วล่ะครับเวลานี้ครับ
ครับครับขอบคุณมากเรื่องนี้นะครับคือเรื่องความมั่นคงของกลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
แล้วก็คุณนุ่นครับเมื่อวันพุธเนี่ยถือโอกาสคุยกับอาจารย์ไปด้วยนะพอดี
ครับ
ค่ะ
วันนั้นอาจารย์ไม่ได้เข้าคือ
เมื่อวันพุธ
เราได้รับทราบจากกระทรวงพัฒนาการสังคมว่า ในอนาคตเนี่ยเด็กไทยมันเกิดน้อยนะเดี๋ยวนี้400,000 คนเนี่ยใช่ไหมคุณ
ค่ะ
ธนกิจอาจารย์ธนกิจคงทราบนะเมื่อก่อนนี้สมัยผมนี่เกิด 1.2 ล้าน
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เหลือ 4-5 แสนนะ
อืม แนวโน้มก็น่าจะลดลงด้วย
ครับ
ก็เลยรัฐบาลคงจะได้ให้สวัสดิการกับคนที่มีลูกฮะ
ค่ะ
600 บาททุกคนไปเลยนะไม่ใช่ให้เฉพาะคนเดียวเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นข่าวดีที่เราจะช่วยกันผลักดันกันต่อไปก็ต้องขอกำลัง
อืม
ครับ
จากอาจารย์ด้วยนะอาจารย์ธนกิจที่จะได้ เรียนจากทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องจะผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จได้เขาคงจะต้องเข้าครม.ต่อไปครับ
ก็ คงต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ เราเองเนี่ยเดี๋ยวนี้ทางครอบครัวส่วนใหญ่ก็เมื่ออดีตจะเป็นครอบครัวใหญ่ นะครับถ้าอาจารย์จำได้ว่าเราตั้งแต่อาจารย์ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็จะเป็นครอบครัวใหญ่ซะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นี่เป็นครอบครัวเดี่ยวฮะก็พอใครมีครอบครัวก็แยกกันออกไป เป็นครอบครัวเล็กๆนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ได้มองเรื่องของการที่จะต้องต่อยอดในการ มีทายาทสืบทอดนะครับก็ทำให้ เวลานี้เนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะมีความคิดที่ มีค่านิยมที่มันเปลี่ยนไปเราก็คงจะต้องมาพูดคุยว่าการมีสถาบันครอบครัวที่มีความอบอุ่นก็คือมีพ่อมีแม่มีลูกนี่แหละครับนี่คือเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่าต้องเรียนอาจารย์นี้ครับว่า นอกเหนือจากเรื่องนี้ออกไปนอกประเด็นนิดนึงว่า ผมกำลังจะบอกว่าเวลานี้เนี่ยค่าฝุ่น PM มันเยอะมากๆอาจารย์ทราบเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับ ในเชียงใหม่ภาคเหนือนี่สูงมากเลยครับครับ
มัน นั่นแหละครับมันมีวิธีการแก้ปัญหาง่ายนิด เดียวครับในส่วนหนึ่งนะแต่ผมว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแต่ว่ามันจะช่วยได้คือต้นเหตุ ของปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ฝุ่นพิษเนี่ยเพราะว่าคุยกับอาจารย์ต้องคุยเรื่องสุขภาพคุยกับอาจารย์ก็ต้องคุยว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาในส่วนนี้อย่างไรนะครับก็ต้องฝากบอกว่าท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยท่านก็ได้
ค่ะ
พูดให้ผมฟังเนี่ยอยู่บ่อยมากพูดแล้วพูดอีกพูดอีกพูดแล้วหลายๆครั้งเนี่ยซึ่งถามว่า ผมชอบฟังท่านพูดไหมชอบครับเพราะว่า ท่านเป็นนักคิด ท่านบอกว่าปัญหาเรื่องฝุ่นพิษเนี่ยมันแก้ด้วยวัวผมก็เลยเอ้า มันแก้ด้วยวัวได้ยังไงวัวจะไปแก้ฝุ่นพิษได้ยังไงเขาบอกว่าแล้วฝุ่นพิษเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจาก การเผาป่าเกิดจากการเผาหญ้าเผาฟางนะครับไร่อ้อยทั้งหลายที่คนมักง่ายต้องใช้คำว่าคนมักง่ายนะครับ ก็จะใช้วิธีการเผาเพราะว่า ต้นทุนมันต่ำจุดไฟไม้ขีดก้านเดียวก็ทำให้ลาบและแทนที่จะเอารถ
ค่ะ
ไถหว่านทั้งหลายที่จะต้องกดขุด ฝังกบเนี่ย มันกลายไปเป็นว่าไม่ทำกันนะครับก็มาใช้วิธีนี้ทีนี้ท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่า นี่นะถ้าเราเนี่ยเลี้ยงวัวนะครับเอาแค่เราเลี้ยงวัวอย่างเดียวเนี่ยลองถามว่าพวก บรรดา หญ้าฟางทั้งหลายที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นอาหารของวัวนะ ถ้าเกิดว่าเราได้เอาอาหารของวัวเอาสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
เราไม่ไปเผาทำลายมันแต่เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเอามาขายตัดแล้วมาขายให้กับผู้เลี้ยงวัวลองไปนึกดูสิครับว่า มลพิษมันจะเกิดขึ้น มากได้อย่างไรใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจตั้งเป็นคำถามมาไว้ว่า ปัญหามลพิษเนี่ย มันแก้ด้วยการเลี้ยงวัวแหละครับอาจารย์ครับ
ครับใช่ผมก็ได้ยินมาเหมือนกันเมื่อกี้ผมได้คุยไปหน่อยแล้วนะฮะว่าเราจะต้องพยายามเอาฟางนี่มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยง สัตว์เลี้ยงเรา
ค่ะ
อย่าง ในต่างประเทศเนี่ยนะการที่จะต้องไปถางหญ้าไปเรียกเขามาตัดหญ้านี่แพงมากเขาปล่อยแกะไปกิน <laughs> ปล่อยแพะไปกินปล่อยวัวไปกิน
วัวค่ะ
แล้วมันก็ได้
ใช่
เนื้อสัตว์กลับคืนมา มันไม่เห็นจะต้องไปยุ่งยากซับซ้อนเลยในบาง
ใช่
อืม
ประเทศเขาไม่ต้องไปตัดหญ้าตัดอะไรเลย
ค่ะ
วัวควายช่วยจัดการหมดครับ ก็อันนี้ก็อยากจะเอาข้อคิดนี้ฝากไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเลยนะ
ใช่
มารณรงค์ให้ทุกคนทุกบ้านทุกครัวเรือนในชนบทในที่ที่มีหญ้ามีฟางเนี่ยมาเลี้ยงวัวกันดีกว่าแค่ปล่อยมันกินเราก็ได้เนื้อวัวมากินแล้วครับได้นม
ฮะ ฮะ ฮะ
ค่ะ
ด้วยถ้าเป็นโคนมนะครับ
ครับ ครับ แล้วการเลี้ยงวัวเนี่ยมันสร้างมูลค่านะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเรียนอาจารย์นี้ว่า
โอเค
ถ้าอาจารย์จำได้คือมีกองทุนหมู่บ้านที่อดีตนายกทักษิณเนี่ยท่านได้เคยวางกรอบแนวทางในเรื่องของการสนับสนุนกองทุนหมู่บ้านนี้ไว้ด้วยนะครับก็ต้องบอกแล้วนะฮะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า
ใช่ ครับ
คนที่เป็นคนต่างจังหวัดนะครับที่มีพื้นที่ที่สำหรับในการพาวัวพาสัตว์ไปเลี้ยงเนี่ยลองนึกดูนะครับผมเคยคำนวณดูแล้วครับภายใน5ปีนี่เรียกว่าคนไทยก็หายจนแล้วครับอันนี้ยืนยันเพราะว่า
ครับใช่
อืม
มีโมเดล
นะ
ที่สุโขทัยเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับก็เลย
ครับ
ค่ะ
ต้องเรียนว่าเนี่ยแค่สิ่งเหล่านี้ที่เราพูดถึงคำว่าวัวตัวเดียวเนี่ยนะครับที่มีมูลค่า แค่ 20,000 กว่าบาท แล้ววันหนึ่งในอนาคตเราสามารถที่จะสร้างให้วัวตัวนี้นะครับมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเช่นเราอาจจะผสมพันธุ์วัวให้มันเป็นวัวที่มีคุณภาพดีเทียบเท่ากับที่ ญี่ปุ่นหรือต่างประเทศมีนะครับไม่ว่าจะเป็น แองกัสแบงกัสนะครับที่มีอยู่เนื้อวัวเนี่ยราคาแพงนะครับและสังเกตไหมฮะอาจารย์ครับว่า คนญี่ปุ่นเมื่ออดีตเนี่ยตัวเล็กกว่าเราอีก
อืมค่ะ
ฮะ
ใช่ไหมครับแล้วปัจจุบันทำไมคนญี่ปุ่นคนเกาหลีตอนเดี๋ยวนี้180นะอาจารย์ครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
ฮะ
แต่คนไทยยังตัวเล็กอยู่เลยเพราะอะไร
เขาได้กินนมได้กินนมได้กินเนื้อสัตว์ที่ดีนะโอเค
นั่นน่ะสิ
อาจารย์ก็เรื่องครับเรื่องนี้เดี๋ยวเราคงจะต้องมาคุยกันในครั้งต่อไปเพิ่มเติมให้มันขยายความเรื่อง
ค่ะการเลี้ยงวัวนะคะ
การ เลี้ยงวัวเรื่องต่างๆก็อาจจะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะช่วยเชิญท่านมาด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ครับ ก็อาจจะเชิญท่านสมศักดิ์มาได้
ได้แล้วฝากอีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวผมจะช่วยประชาสัมพันธ์อีกสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องความทำความเข้าใจเรื่อง
ครับ
ยาเสพติดยาบ้า5 เม็ดเนี่ยแหละครับเดี๋ยว
ครับครับ
ค่ะ
จะบอกว่าทำไมถึงต้องกำหนดยาบ้า5 เม็ดเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร
อ้าวครับครับครับ
นะครับแล้วก็ มันเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวฝากอาจารย์ไว้แล้วกันครับคราวหน้า
ครับเป็นประเด็นคราว
ได้
ได้
หน้าเราจะ
มีโอกาสตั้งประเด็น
เลย
คุยเรื่องยาบ้านะ
สิ่งเหล่านี้
ว่าเราจะช่วยกันลดเรื่องยาบ้ากันอย่างไรได้บ้างนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
อาจจะใช้เรื่อง
ได้ครับ
กระท่อมแล้วก็อะไรต่างๆมาช่วยด้วยนะกระท่อมที่ท่านธนกิจเคยทำไว้นะฮะวันนี้
ครับ
ได้
ต้องขอบคุณท่านอาจารย์มากเลยที่เข้ามาร่วมรายการเราเรียกว่าจะเป็นขาประจำเกือบทุกสัปดาห์แล้วนะ
ครับ
ใช่ค่ะมาเจอกัน
ก็จะได้ช่วยทำให้รายการเรา
ยินดีครับยินดีครับ
มีประโยชน์สำหรับประชาชนต่อไป
ค่ะ
ก็ก่อนจบท่านสรุปเรื่องนิดนึงว่าเรื่องเปราะบางนี้รัฐบาลมีนโยบาย
ยินดีครับ
แน่วแน่แล้วก็แนวโน้มอย่างไงอีกสักนิดนึงครับ เรื่อง
อ๋อก็ครอบคลุมครับไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีผู้ พิการนะครับผู้สูงวัยนะครับแล้วก็ บุคคลที่ไร้สัญชาติทั้งหลายเนี่ยนะครับเราดูแลทั้งหลายเนี่ยทั้งหมดแล้วครับในเวลานี้ครอบคลุมทุกส่วนครับ ลองไปใช้บริการดูครับติดขัดตรงไหนให้ติดต่อมาได้ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์รัฐบาล14ตัวหรือเข้ามาที่
ค่ะ
Facebook ของทางศูนย์ก็ได้หรือที่ผมก็ได้หรือที่ทางNBT หรือทางของอาจารย์หมอพรเทพก็ได้นะครับยินดีครับเราตอบทุกคำถามครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับฮะแล้วพบกันใหม่นะฮะอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนายกองตรีดรธนกฤตจิตอารีรัตน์นะคะท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเองมาให้ความรู้กับเราในเรื่องของการดูแลกลุ่มเปราะบางต่างๆรวมถึงในเรื่องของการดูแลหมอกควันด้วยนะให้หมดไปโดยการใช้วัวเนี่ยแหละถ้าท่านผู้ชมมีเรียกว่าเรื่องราวร้องทุกข์หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะที่สายด่วนนะคะของศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์1111นั่นเอง
ครับ